สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆคนด้วยครับ อ่ะวันนี้อยู่ที่อู่ชายใหญ่ครับ เอ๊ะแต่มาวันนี้ทำไมไม่เห็นชายใหญ่เลย อ๋อช่างเทือง สวัสดีครับ โอ้หายหน้าหายตาไปนานเลย
อีประมาณสามสี่วันแล้ว
จริงเหรอ โอ้แสดงว่าผมไม่ได้มาหลายวัน โอ้จานุ จานุได้ยินว่าจะได้ไปโคใหม่เนี่ย ฮะ รุ่นไหน รุ่นสิบโอ้ สุดจัดเลยชายใหญ่นี่ ชายใหญ่เขาไปทำอะไรทำไมเงินเยอะจังเลย เมื่อวานก่อนก็ถอยรถเกี่ยวคันใหม่ อันนี้ไปจัดแมคโครรุ่นสิบอีกแล้ว ฮะ ลูกพี่ไปทำอะไรมานี่
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ ตาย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  <laughs> ซื้อรถเหมือนเหมือนซื้อของเล่นเลยอะ โอ้ แต่ได้ยินว่าแกเอาเงินไปฝังไว้นะครับอยู่ประมาณร้อยไร่ครับเงินไปฝังไว้ ไม่ธรรมดาครับชายใหญ่เนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้พาไปรีวิว รถลูกค้ากาฬสินธุ์หน่อยครับ ไปไปดูกันเลย เผื่ออยากดูอยากเห็นครับ มาดูความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว โอ้ จัดฝาท้ายให้แล้วครับตอนนี้ สวยงามครับ เป็นเหลี่ยมเป็นทรงดีแล้ว คันนี้ ไปที่กาฬสินธุ์ครับ อ่าฝาข้างนะครับเดี๋ยวไปดูฝาข้าง ฝาข้างนี่ทาง ลูกค้าบอกไม่เอาเหมือนสามมิตรนะครับ จะเอาแบบ ทั่วๆไปเลยแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอ้เหม็นสีได้ โอ้ ทางเอก ไม่เมาสีเหรอ โอ้ ตายตายตาย เล่นสีอยู่คนเดียวแหละ เย็นนี้ไม่ต้องกินเบียร์นะ อ่ะ โอ้ ใครเชื่อมฝีมือเลยวะ โอ้เชื่อมไหมดูอ่ะ โอ้ ฝีมือจริงๆเลย โอ้ เชื่อมได้สวยมากเลย อู้กระบะ เออนี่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 ต่อทรงใหม่แล้วต่อทรงใหม่แล้วครับนี่ครับ ผมให้ดูนะครับ อันนี้ทรงใหม่นะครับแบบนี้นี่เห็นไหม ตรงนี้จะไม่มีรูจะไม่ได้พับเข้ามาครับตัวนี้จะพับเข้าในครับ ปกติรถดำกระบะทั่วไปมันจะพับมานอกเนาะและตรงนี้เรา สามารถเอานิ้วแหย่ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเอานิ้วแหย่เข้าไปได้แต่ตรงนี้พับขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็พับไปเชื่อมด้านในแล้ว อ่า โอ้ แบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แจ๋วเลย <coughs> คันนี้ก็เกือบเสร็จแล้วครับ เหลือเก็บงานฝาท้ายก็เสร็จแล้วนี่ เพราะว่าตรงนี้ก็เชื่อมหมดแล้ว นี่ อ๋อเหลือข้างล่างเหลือข้างล่าง นี่เหลือเชื่อมเก็บตรงนี้ครับ เก็บนี่นี่ ข้างล่างนี้ก็ อ๋อเหลือเหล็กตรงนี้ครับเนี่ย เห็นไหม นี่ เหล็กไปทางนู้น ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวรองดัมครับเหล็กรองดัมปีกหน้าปีกหน้า ยังไม่ได้ใส่ ส่วนข้างล่างก็ ยัดกระบอกเดินระบบสามมิตรเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับระบบปั๊มครับนี่ ปั๊มใหม่ปั๊มใหม่ เจ ไฟ ครับคันนี้ครับ เจ ไฟ ปั๊มใหญ่ อ่าเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับโอ้แรงครับ ต้องบอกได้เลยว่าแรง ถังน้ำมัน <coughs> กี่ลิตรวะเนี่ยร้อยห้าสิบลิตรครับ ถังน้ำมันร้อยห้าสิบลิตร คัสซีสวยครับคันนี้ดู เนี่ยตรงนี้ชายใหญ่เขาโต ไม่ค่อยจะเหมือนคนอื่นนะครับ เนี่ย เขาจะจับน็อตตรงคัสซีเลยยาว แต่ว่าเอ่อ ถ้า อู่อื่นก็น่าจะมีตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้แล้วก็เชื่อมตรงนี้ ก็ ก็ท่อนเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรครับ แต่ละอู่ก็การโตอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ คนละแบบคนละสไตล์ไป อืมดูข้างล่างครับเชื่อม ดูรอยเชื่อมครับ <coughs> มาตรฐานจริงครับสวยงาม แล้วก็เนี่ยทุกวันเนี่ย ตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้สำคัญเลยนี่ ทางชายใหญ่ยังใส่ให้นะครับเขาเรียกว่าโชค ตัวนี้เรียกว่าโชคดีมากครับแบบนี้ดีก็คือถ้าถ้าไม่ใส่ตัวเนี้ย ถ้าใส่ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ใส่เหล็กตรงไปอย่างเงี้ย มันจะชอบทำให้ปากนกแก้วฉีกได้เนี่ย ปากนกแก้วที่หนีบไอตัวนกแก้วที่หนีบตรงเนี้ย มันจะขาดตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้ามีโชค มันจะยืดหยุ่นได้ตรงโชคตัวนั้นมันจะสามารถยืดหยุ่นได้เล่นตัวได้นะครับ ข้อดีของมันดีมากถ้าให้ดีต้องมีตัวนั้นด้วยนะครับ ตัวแบบนี้ถือว่าโอเคเลย นี่น่าจะทำอีกถ้าทำจริงๆก็ ไม่กี่วันก็เสร็จนะวันนี้ วันนี้ช่างโบ้ไม่ได้มาครับช่างโบ้กลัวผีไม่ได้มา เอ้า อัปเดตให้ดูครับ นี่ครับไปถึงนี้แล้วขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวก็ได้เอาไปทำสีแล้วครับอบอุ่นใจเซอร์วิสนู่นเห็นไหม พับเข้ามาในเห็นไหม นั่นนะตรงข้าง โอ้เชื่อมฝีมือมากเลยดูอะ โอ้เชื่อมไหมดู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  ฝีมือมากเลยอะ สุดจัดเลยอะ ตรงนี้ก็จริงๆแล้วเชื่อมเต็มนะครับ นี่แค่ยังไม่เก็บงานนะครับเนี่ย ยังไม่เก็บงาน เชื่อมเต็ม สวยงามสวยงามครับ เอ้าเขายิงทรายนี่หว่า เดี๋ยวพาไปดูยิงทรายไป โอ้ เริ่มทำการยิงทรายครับท่านผู้ชม สวัสดีครับเสี่ยเอกครับ สวัสดีครับ อันนี้เสี่ยเอกครับ
โอ้วันนี้คนดังมาถ่ายคลิป
โอ้คนนี้ที่ซื้อรถชายใหญ่ไปครับร้อยสี่สิบกับ รถเทรลเลอร์โกเฟียครับ โอ้ ไหนลองยิงดูหน่อยดิ ลองจับดูหน่อยปิดไหนหน่อย ลองผมลองยิงดูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเรื่อง เดี๋ยวยิงดูหน่อย รู้จับหน่อย ถือให้หน่อย เดี๋ยวไปลองยิงทรายดูหน่อย
ไม่เคยมันดูดได้ไงวะ ที่เปิดลงเลย ดีเลย ก็น่าจะไม่ปล่อยออกเลย ไม่แก่เหรอดีกันเหรอ
แรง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  สุดจัดเลยครับ ดูครับ เอ๊ ทรายละเอียดไหมนี่ เบอร์ไหนวะ ทรายละเอียดอยู่ สนิมมันเยอะครับต้องยิงทรายก่อน เหมือนพ่นสีไอ้ กันพื้นเลยเนาะ เหมือนพ่นสีเราไอ้กันสนิมเลยอะ
เดี๋ยวจะยิงอีกรอบหนึ่ง
พอไหม
ไปแล้ว
โลครับ
เออใช่
<laughs> ใช่ครับครับผม เนาะงั้นเนาะ
ไปตะกลางก่อน
ครับผม
เอาโอเคนะโอเคนะมีอะไรก็ลงมาเรื่อยๆเด้อ
ครับ ครับครับครับ
ไม่เลย
<coughs> เหมือนเหมือนพ่นสีนั่นเลยเนาะ
เหมือนพ่นเลยนะเสือ
กันสนิมเลยอะ
เหมือน
โอ้เสียดาย
เป็นสี
ฮะ
ไม่ได้ขึ้นไมโครออกไปไง
กันสนิมขึ้นมาเลย
เนาะ <coughs>
แกถามเราอยู่วันนั้นเนี่ยแต่เรายังว่า
อืมใส่ตัวนี้กลางตัวกลางก่อน
ขับรถ
ทรายมันออกมาไม่สม่ำเสมอเนาะ
มันเป็นทรายไอ้นี่
ฮะ
มันมันไม่เสมอหรอกอย่างงี้แหละ
ฮะ
มันอย่างงี้แหละมันไม่เสมอ
เออ แต่มันก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ เฮ้ยติดต้องใส่รองเท้าดีๆเด้นี่ ใส่รองเท้าผ้าใบกันแล้ว
โอ้โหเจ็บขาเลยเมื่อกี้
มายิง อืม
ถ้าพ่นดำๆนี่ขาวเลยเนาะ
ขาวเลยอ่ะ ตอนนี้ประกอบเสร็จก็ยิงทรายอีกคันนี้เนาะ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรายังไม่เจอชายใหญ่เลยยังไม่ได้ทักทายกันเลย อ่ะสวัสดีครับผม